คุณเคยได้ยินเรื่องนักดนตรีไร้หัวไหมตายเพราะเล่นผิดแค่จังหวะเดียว แล้วโดนตัดหัวคางานราชวงศ์ตำนานนี้เกิดขึ้นในเยอรมนี ผู้ชายคนนั้นเป็นนักดนตรีไวโอลินประจำวัง เขาเล่นมานับ10 ปีไม่เคยพลาด จนในคืนนั้น งานเลี้ยงใหญ่ เงียบกริบ ทุกคนรอฟังท่อนโซโล่ของเขา แต่พอขึ้นท่อนที่ยากที่สุด มือเขาก็เกิดสั่นขึ้นมา เสียงที่ออกมาเพี้ยนแค่ครึ่งจังหวะเดียว และแค่นั้นเองคำสั่งก็ลงมาทันที ลากตัวมันไปตัดหัว ตั้งแต่วันนั้น คนงานในวังก็เล่าว่า ทุกคืนหลังงานเลิก จะได้ยินเสียงไวโอลินเบาๆ ท่อนเดิม ท่อนที่เขาเล่นพลาด ทั้งที่ห้องโถงก็ถูกล็อกแน่น ไม่มีใครเข้าไปอย่างแน่นอน และที่ทำให้สะพรึงที่สุดคือ เสียงไวโอลินนั้นเล่นถูกจังหวะเป๊ะทุกครั้ง เหมือนเขาพยายามแก้ข้อผิดพลาดตัวเอง หลังจากที่เขาไม่มีหัวแล้ว